นี่ พี่น้องนี่วันนี้จะให้ดูอันนี้ ไซส์ตั้งแม่นะคะ อันนี้ไว้ตั้งแม่พันธุ์แล้วเนาะ นี่ รัตนสินค่ะ สวยมาก สวยหนักมาก อันนี้ตั้งแม่พันธุ์ค่ะ เปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ เปลี่ยนกระถาง6 นิ้วแล้วค่ะ
เจ็บนี่พ่อ แต่น้องเจ็บเท้าเลย
ดูความสวย สวยหนักมาก นี่ ดูกระถางนี้พี่น้องนั่นค่ะ นั่นค่ะ ดูหลอดนี้ดูหลอด ดูหลอดค่ะพี่น้อง นี่ ไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะอันนี้ตั้งแม่แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปไว้ในตู้คือแยกตั้ง คือตู้ไหนแม่พันธุ์ก็คือจะแยกไว้แล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ สวยมาก ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ฝากติดตามโอด้วยนะคะ สวยมากจริงๆค่ะพี่น้อง สีจัดมาก สวยมาก สวยมาก สวยทุกต้นค่ะ รัตนสินนะคะ รัตนสิน
อะไร
นี่ ฝากด้วยนะจ๊ะ